วันนี้
บ่แม่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีตายโหงว่าซั่นมาบอกว่าซั่น
อืมบ่ถือไข่เตะปาก
ไอ้ซื้อกระเตะปาก
แม่น
เออบ่มีเงินเดี๋ยวมาเอาแถวนี้เด้อเหมารถมาเลย
ผี
งวดนี้มันใจไปมันหน่อย
มันใจไปบอกถึงกระเตะปากไอ้วันนี้
มันมันใจแห้ง
เธอให้มาเตะปากโลด
ไอ้เตะปากเลย
โอ้ มันใจคักงวดนี้
พร้อม
เอา
เออ
รอหลุนรอ
ครับผมครับ
มาถึงกระเตะปากเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่หน่อยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดี
จึง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผีตายหงมาแนวใดครับแม่หน่อยเราสู้ฟังหนะครับ
มาแนวใดเนาะให้แม่เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
นอนกลางคืนก็ยังวะ
ครับ
นอนกลางคืนก็ไปไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำก็ย่างไปน้ำออกก็ยังแต่ไปน้ำ
ผู้ใดเราไปนั่ครับนะ
ย่างผีตายหุงนั่นเนี่ย
อู้ผีตายโหง
แม่น
โอ้
ย่างไปน้ำย่างไปก็ย่างไปน้ำอีก
ห่วย
เหมือนไปยังที่น้ำกูหอดมันอยู่มันนอนผุนบ่ขึ้นในใจ
อืม
เออ
ผัดไปจังไหนแล้วบ่จักผัดมานอนน้ำบัดนี้
อืม
ห่วย
อ้าวจังไหนกูมีผัวยังมานอนกูว่าเธอขึ้นในใจเจ้าของว่า
เออ เออ
จังไหนแล้วบัดนี้หกทุ่มบัดเจ้าของก็นอนบ่หลับเลยบัด
เออ
ไปเข้าห้องน้ำอีกยังมาบอกกันอีกอยู่อยู่ห้องนั่งห้องน้ำพุ่นบัด
ไอ้นี่ฝันหรือว่าจะไหน
ฝันฝันความฝัน
อ๋อนึกว่าจะเว่าความจริง
บ่ความฝัน
ครับ
อ๋อ
ไปนั่งเจ้าคออยู่ห้องน้ำพุ่นอีก
เออ
มองแข้งน้ำพุ่นเอ้าบอกไรนี้ยังหมู่นี้อยู่ผีตายหงตัวนี้จังไหนจะเป็นแนว
เออ มึนคักเนาะ
มันคักก็ไม่ไปก็บ่ไปไปจังไหนก็บ่ไปเป็นแมนหยังแนวนี้
เอาบ่ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นมาให้หยัง
ครับ
จักก็เพิ่นก็บ่บอก
เออ
เพิ่นก็บ่บอก
เออ
เลือดอาบนาเลยสำหรับแม่หน่อยก็ฮู้ว่าเพิ่นตายของเพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นอาจมันนำคือหมึมอยู่
โอ้ครับ
ความฝันน่ะ
ดำ
ใน
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าซั่น
ห้องน้ำน่ะ
อืม
อืม
นำคือหมึมเอาไม่ยังมันนั่งในห้องน้ำอยู่เจ้าของบอกเจ้าของบ่กล้าเข้าไปเลยมัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ย่าน
อืม
เฉลยตายไปก็แล่นทนตัวบัดนี้
อ่า
บ่ทายแม่บอกเมื่อไปไม่ได้เขาเจ้าของบาดว่าถ้าทายก็ทายก็ทายบ่ออกบัดนี้บ่ทายก็ทายบ่ออกบาดเดียว
อืม
ย่านผีตายหงมากัดย่านผีตายหงมากิน
อืม
อืมจังไดไปบาดไปเข้าห้องไปไปอีกนั่นมานอนมานอนนํอีกข้างกันทันบาดเอา
อ่า
ค่ะ
ผีตายหงยังไงยังมานอนกูบาดกูจักบ่ได้กูก็จักบ่ได้เสิร์นมานำมาทันเจ้าของว่า
อืม อืม
ค่ะแม่
อืม
จังไดยังมานอนนำมาทัน
อืม
เรื่องไรได้หกทุ่มบาดนี้ไปอีกบาดปวดท้ายก็ท้ายบอกอีกบาดนี้มันเป็นยังไงเป็นเนี่ยไปอีกนั่งอยู่ห้องน้ำอีกบาด
ผีตายโหงนั่น
อ๋อ
แม่นนั่งห้องน้ำอีกจังไดเป็นเนี่ย
โอ้ยคือเหียนคักแท้
จังไดมันคือหยาบคือดีแท้แนวนี้ว่าซั่นอืมมันคือหยาบแท้
ตอนายหลายเนาะ
เดินนะไปตีห้าบาทนี่
เออ
หนีบาทนี่จะไปใช้ผู้บาทตีห้าหนีบาท
หนีตีห้า อืม
ไปใช้ก็บ่เห็นเลยบาท
แล้วมันแจกเลย
ผีดีแล้วติ
มันแจ้งแล้ว
อืม
หนีบาท
หกทุ่มบ่หนี้ตีห้าจัง
บอกตีห้าบาทหนีเลยบาท
นั่น
อืม
หนีเลย
ในความฝันนั่น
ในความฝันน่ะ
อืม
ครับ
เรื่องไหนเนี่ยเจ้าของไปเข้าห้องน้ำเอาโอ่งมบ่เกลือไว้ สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งเฮ้ย
ฮะ
สามแปดหนึ่ง
มันอยุ่นหมองใดนั่น
อยู่นี่แล้วอยู่มองโถเจ้าอยู่มองอันเขานั่งขี่เลย
โอ้ยครับจะจะแท้
ของโสด
กะกะเลย
อีหยังก็ยุกงุ
อยู่กระดาษเช็ดสู้
ปิดไว้
บ่
กระดาษเช็ดสู้มันยัดเอาโอ่งหมไว้
อืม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 
ครับ
ตัวเลขอยู่หัน
ก็เอาเหล็กจึงจะคืงเลย
ตัวแดงเลยบ่แม่
แดงยังคืนเลย
ก็จะคืงเลยสามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งนะคะ
แมน แมน
โอ
FC
บาทที่ส้องตัวหกหา
หกห้า
แมน
มีทั้งมีทั้งสามตัวสองตัว
มีมีทั้งสามตัวมีทั้งสองตัวเขียนไว้มันเกิงเลย
มั่นใจบ่งวดนี้แม่น้อย
มันมันมันใจทำไมมันบอกเตะปากให้มันเนี่ย
เตะปากเนาะไปถือ
โอ้นั่น ไม่
จังว่าแน่นอน
นี่รู้ป่ะ
แม่แม่หน่อยเว่าเองนี่นี่
เออบอกเองนะขั้นมาถึงกับเตะปากเลย
โอ
แต่ว่าแม่
้
เออ
น้อยนี่ก็เข้ามาแล้วเด้อค่ะ
กล้าบ่ปานนั้น
ครับหางวด
หางวดซ้อน
แม่
ซ้อนได้ครับเบาที่
ฮะ
ค่ะ
อืม
หางวดซ้อน
หางวดซ้อน
หางวันสอน
ครับ
โอ้
บ่ได้เตะง่ายบ่ได้เตะง่าย
เตะบ่ได้เนาะ
เตะบ่ได้
เตะเนาะ
เตะบ่เตะบ่ได้
แต่ว่างวดที่ผ่านมา
เออ
แม่น
สองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่นคันคันแม่นสุ
รุดแต้มหนึ่ง ค่ะ
คันแม่นสมมุติว่า
คันถามมันแปลถือก็ได้สามโตวครบไม่น้อย
แมนมี FC คอมเมนต์มาอยู่ค่ะ
แม่น
เพิ่นถือนำ
แม่น
ว่าเพิ่นอิหยังเกาะเพิ่นแปลเป็นตัวใดก่อนนะ
อืมแม่น
เพิ่นเพิ่นก็แปลเป็นสามสองสี่เลยแล้วครับ
สองสี่สี่สองบ่คะ
อืม
สามสองสี่จังๆเลย
โอ้แตกสามตัว
แม่
สาม
เลย
แม่ซี่ยังค่ะคะป้า
ตัวเลย
งวดที่ผ่านมา FC ถูกเนาะ
แสงแม่ซี่ไปซี่บ่
เมซี่หมอเมซี่ไปหา
อืม
บ่ค่ะงวดที่ผ่านมางวด
นั่นละเมซี่ไปหา
ค่ะ
ค่ะ
เมซี่ไปหาบัดนี้ก็เลยเหลือสี่
ค่ะ
แม่น
ก็เหลือสี่บัดนี้ เมซี่ไปนั่นก็เหลือสี่
เพราะฉะนั้นอย่าคิดสิเตะปาก
อ่าบ่เป็นหยังผ่านมาแล้วเอาตัวนี้
แม่น
แม่หน่อยเนาะเตะบ่ได้
ละครับ เอาผีตายหงนี่
เตะบ่ได้ลงมาเตะบ่ได้
อืม
อืม
เขาอยู่แมันว่าแม่
อันนี้
เขาเขาเขาเตะปากให้
ถ้าบ่เข้าไว้เตะปาก
เตะปากเกือบลาวลาว
เขาให้เจ๊ปาก
โอ้ยบ่
เลยบ่ต้องมาหาจังเถื่อได้ถ้าบ่ถืองวดนี้
บ่ต้องมาหาจักเทื่อ
ค่ะโอ
คุ้ม้ตลอดเลยเนาะครับ
ค่อยคุบตลอดเลย
อืมผมผมบ่กล้าบอกพิกัดดอกว่าอยู่ไส
ครับ
ค่ะผีผีตายโหงนี่มาหานี่มันใจแห้ง
มันใจเนี่ยเขาบ่ถือกระเตะปากให้
อุ้ยครับครับ
โอ
อื้ม
แม่หน่อยมั่นใจ
ครับครับ
ไอ้
นะ
เออครับ
มันใจเลยเขาบ่ถือกระเตะปากเลยเตะปากเลยบ่
มั่นใจตัวใดล่ะแม่
เตะปากเลือดอาบเลยละ
เลือดอาบเลย
เอาเอาเอาหยังมามั่นใจครับว่าบ่ถือให้เตะปากนี่
ฮะ เอานี่ละเอาเด็กนี่ละมันมั่นใจ
เพิ่นเคยถือครับเพิ่นเคย
อ๋อเพิ่นเคยถือฝันแม่น
เคยถือ แม่นความฟันแม่นนี่ละ
แม่น
โอ้
ฝันเห็น
อืม
แม่เคยฝันแม่นเขามาแล้วหาง
ผีมาผากย่ามไดมา เอ้ย
ฮะ
วดติดบัดนี้
ผีตายหงนี่
แม่น
ค่ะ
หกหาในกระตรงกับแม่ชีบอกเป็นชีพแรกครับ
แม่น แม่น
อืม
คันแม่นสมมุติว่าเราก็กะสิอันนั้นคันมันบ่ถือกระเตะปากก็ยังว่าดิ
อ้าว
ค่ะมันใจค่ะมอง
เอาก็ถือให้เตะปากนะคะ FC
มันใจคันบ่ถือกระเตะปากงวดนี้
ได้
ครับ
บ่ต้องมาหาเลยคันบ่ถืองวดนี้
อืม
ครับนาน
งวดหน้า งวดหน้ายูทูบเบอร์ทั้งหลายบ่ต้องมาเด้อถ้าบ่ถือ
บ่ต้องมาเลย
ถ้าถือนี่ฟ้าวมาเลย
บ่คันฝากถือฝากมาเลย
บ่ถือบ่ต้องมา
ไอ้ว่า บ่ต้องมาเลยคันบ่ถือก็บ่ต้องมาเตะปากเลย
อ่า
ค่ะ
ถ้ามาเลยจะได้เตะปากนะ
อืม เออใส่เตะปากเตะปากเลย
เนาะ นะครับ ก็
อือ
เป็นความฝันเนาะ
ตัวเลขนะ
แม่น
นะครับเอ่อเล่า
คะ เป็นความฝัน
แม่หน่อยครับ
ก็บ่ฮู้หรอกว่า
นะคะของ
ตอน
มันสิ
แม่หน่อยนะ
นั้นผีตายโหงมาหาแม่หน่อยเพิ่นบอกตัวใดตอนจิม
มันสิออกตัวใด แต่เราก็มั่นใจในความฝันเรา เพราะว่าหางวดแล้วนะครับท่านผู้ชม
มันบ่ถือไหมครับ
แม่เพิ่นมั่นใจแห้ง
เพิ่นเขาเขาห้องน้ำตอนที่แรกนั่น
ครับ
ย่ำย่ำ
เขาห้องน้ำถ่ายบ่ปวดถ่ายบ่ปวดถ่ายบ่ออกบาดนี้ ทายบ่ออกผัดไปผัดไปทายแล้วนั่งอยู่คู่อยู่ของในของน้ำพุ่นเด้อเจ้าของพยานบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เอ้าไปยังไงยังมานั่งอยู่คู่อยู่ในห้องน้ำกูก็ยานไปตัวเนี่ยนี่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
เจ้าของว่าบ่ทายแม่มหรอกหนีแม่มหรอกว่าซั่น
อืม
อืม
บาดจังไดแล้วบาดนี้มามามาอีกมานอนมานอนอยู่ข้างอีกบาดนี้นอนอยู่ข้างข้างหลังผีเอ้ายังลำยังคือมือเมื่อซั่น
ค่ะ
อืม
เจ้าของมาเป็นหมอนแต่ทีเดียว
อืม
อืม
บ่แม่นติบ่แม่นหมอนติพี่ไต
เออกลับขึ้นมาบอก
ผีไตโหง
แม่นผม
เลขครับ
ผมพี่ ชุดบ้าพี่
โอ้
ยาวลากดินเลย
เงาลากดินเนอะ
ยาวลากดิน
อ่า
ผมก็บ่
โอ
ผมก็บ่ตัด
้
อืม
ค่ะ
บึกซึก
เงาอยากดินเนอะ
ยาวลาก
อุ้ย
แม่นอึกชึกเลย
ผีผู้หญิงคน
อุ้ยเนาะ
ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชาย
แต่ผมยาว
อันนั้นเพิ่นแม่น้อยเพิ่นบอกเลขตัวใดก่อนนะคะ
แม่ตายแต่งผมฮะ นี่นะนี่นะนี่พอนางน้ำนี่ล่ะ
แสดงว่าเพิ่นบ่มีเงินได้บ่ค่อยตัด
ค่ะตัวใดแม่น้อย
เป็นว่า
แม่น
ถือว่านี่ต้องส่งเด้
สามแปดหนึ่ง
ครับตัว
สามแปด
เออ
ใดคะ
หนึ่ง
กับหกห้า
ซอยได้
สามแปด
มันใจแห้งกว่านี้
นั่นใจให้มันแม่นไปจะเตะปากให้มัน
เตะปากโลดแต่ว่าเขาก็นี่
เตะปากเลยก็ไม่ใช่เรา
ครับ
เออถ้ามาถึงก็เตะปากเลย
เพิ่นเอาโอ
ค่ะ
เพิ่นเอาโองุ้มไว้บ่
เอาโอ้งไปมองเข้า
อ่ะไม่น้อยถือตัวเลขไว้
มองมองให้เขาทายนะ
ครับเอาไปให้แคปหน้าจอครับ
เจ้าของเจ้าของไปไปไปเปิดไม่หมดอ่ะ
FC เนาะ ขอบคุณแม่หน่อยได้หลายครับ
ครับ
ค่ะ
อืมเจ้าของไปไปเปิด
เคยเห็นตัวเลขเพิ่นเขียนไว้ให้
ไปเขียนไว้ในอันท่ออันของน้ำเลย
เขียน
ครับ
เขียนตัวใดแม่
ฮะ
นะ
เขียนตัวใด
สามแปดหนึ่ง
ถือโชว์เนี่ยค่ะ ถือตัวเลขโชว์นะคุณแม่
บอกมั่นใจบ่แม่
แม่นมันใจเตะปากกันยังไง
คุณแม่ถ้าถืออันใกล้ๆคุณแม่
บ่บ่มั่นใจบ่กล้าเว้าแล้วเนาะ
มั่นใจมาก
มันเก่าเอา
เออเอา
แต่ว่ามั่นใจ
หันมาทั้งพี่นะคะคุณแม่หน่อย
นะครับ
บ่กล้าเว้าสามแปดหนึ่งกับหก
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมบ่ฮู้
แคปหน้าจอไว้
หานะคะ
ว่ามันสิออกตัว
เด้อค่ะ
ถ้าว่าถือใครยังเกาะ
ใด นะครับ
ไอ้เพลงเตะปาก
ถ้าว่าถืออีเวว่าให้มาเตะปากโลดนะคะ FC
เรา เราเว้าแบบมั่นใจคักนะครับ
เป็นแนวทางนะครับผมเนาะ
มั่นใจเพราะว่าเจ้าของ
อืม
ไปชื่นชอบไปแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมสามแปดหนึ่งหกห้าเนาะครับผมเนาะ
นี่เข้ามาแล้วหางวดติดนะคะเพิ่งจะลดงวดหนึ่งนะคะ FC
แม่หน่อย
หันมาให้พี่น้ำใจไม่หน่อย
ค่ะ
แม่หน่อยเนี่ยเขามาหาหวดซ้อนแม่นบ่คะแม่หน่อย
สามแปดหนึ่งหกห้าโอ้ยหางวดซ้อน
แม่นหางวดก่อน
ค่ะ
ครับผม
หางวดซ้อนงวดนี้
เขาสามตัวกับเขาครับผมเนาะ
ไผมาบอกแม่หน่อย
ผีตายหง
เพิ่นบอกตัวใดแม่หน่อย
สามแปดหนึ่ง
ค่ะ
กับหกห้า
หันมาทางนี้
มั่นใจแฮงบ่
มันใจกันยังวะ
ครับ
ขันโมใจขันโมถือกันเตะปากกันยังวะ
มาเตะปากโลดแต่บอกบ่นี่
มาเตะปากเราก็บ่ถือกัน
ค่ะ
ตัวนี้บอกครับสามแปดหนึ่งนี่บอกครับ
แม่นี่สามแปดหนึ่งนี่ล่ะ
ตัวนี้แม่นบ่คะแม่หน่อยตัวนี้
สองตัวหกห้า
แม่นแม่นหกห้าอยู่สองตัว.
แม่นบ่คะ ค่ะ